สวัสดีครับท่านทั้งหลาย พบกับผม อีกแล้วนะครับ เสวนาธรรมกันนะ เล็กๆน้อยๆก็เมื่อวาน ผมได้ โพสต์ในกลุ่มของธรรมะกลุ่มใหญ่ ซึ่งมีสมาชิกเยอะเป็นแสนคนนะกลุ่มนี้ ถึงหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แต่เยอะ ก็ผมได้โพสต์ภาพของหลวงปู่เทศที่มันมีข้อความว่า คนทุกวันเนี่ยสอนธรรมกัน เพราะอยากดัง อยากได้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะ หลวงปู่เทศก็ได้เป็นภาพประกอบไม่รู้ว่าหลวงปู่ท่านพูดจริงหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไป ก๊อปปี้ภาพเขามา ยอมรับว่าไปดึงภาพเขามาที่มี ข้อความเขียนอยู่บนรูปใต้รูปหลวงปู่เทศเทศรังสี นะ ท่านก็พูดประมาณว่า คนทุกวันนี้สอนธรรมแบบว่าสอนธรรมะ แบบว่า อยากดังต้องการผลประโยชน์ต้องการความดัง นะ แต่ว่าได้แต่เงิน ไม่ได้ทำไม่ได้ธรรมะ ผมก็เลยเอารูปเนี้ย ไปเป็นภาพประกอบโพสต์ผมว่า ผมเหมือนกับว่า present ตัวเอง จริงไม่ได้ต้องการอะไรท่านถ้าท่านเป็นเพื่อนผมมานานเนี่ยท่านจะรู้นิสัยผม ผมเพียงต้องการ จะสอนจะชี้แนะคนว่า โลกธรรม8อ่ะ ผมจะเป็นภาพประกอบแล้วผมจะใช้ตัวผมเนี่ยเป็นบุคลาธิฐานนะ ประกอบไปด้วยผมจะไม่เอาตัวอย่างคนอื่น มาเป็นตัวอย่างเพราะมันไกลไงผมมองไม่เห็น ไม่เห็นพฤติกรรมของคนอื่น แล้วถ้าผมเอาพฤติกรรมของคนอื่นโดยที่ เอามาอ้างอิงเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าฉันไม่อนุญาตอ่ะ ให้ท่านหมายถึงผมอ่ะเอาไปเผยแพร่อย่างเงี้ย มันก็จะเสียหายนะ ผมก็เลย เอาข้อความ ในภาพนั้นนะภาพหลวงปู่เทศซึ่งมีแคปชั่นที่ผมเขียนไว้ว่า ตัวผมเองเนี่ย ปฏิบัติวิปัสสนามา30 ปีแล้วนะ แต่ผมก็ไม่เคย คิดอยากดัง ผมจะไม่สนใจว่าใครจะยอมรับผมหรือไม่ อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ยสิ่งที่ผม ไม่ต้องการการยอมรับนับถืออะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์จากการเผยแพร่พระธรรม มันเป็นคอนเซปต์มันเป็น อุดมคติส่วนตัวของผมมานานแล้วว่าผมไม่ต้องการชื่อเสียงโด่งดัง คุณที่เป็นเพื่อนผมในเฟซแม้กระทั่งคนที่เป็นเพื่อนในชีวิตจริงของผม จะรู้ว่าผมเป็นคนแบบไหน จำได้ไหมครับว่าผมเคยเล่าให้ฟังว่า ท่านอาจารย์ปฐมสุรประสิทธิ์ผมกล้าเอ่ยชื่อ เพราะว่าท่านพูดกับผมแบบนั้นจริงๆ ก็บอกเฮ้ยเทพิทักษ์สมัยก่อนผมชื่อเทพิทักษ์ เดี๋ยวครูจะเสนอกระทรวงวัฒนธรรมให้เองเป็นศิลปินประจำจังหวัด ผมบอกไม่เอาครับอาจารย์ผมไม่ต้องการผมไม่อยากดังผมไม่อยากมีชื่อเสียงผมไม่ชอบ อาจารย์บอกแล้วแต่เอง ผมเคยเล่าให้ท่านฟัง นี่คือนิสัยผม แล้วผมก็ พอหลังจากผมโพสต์นี้ไปก็มี ท่านสมาชิกท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ว่า ไอ้สิ่งที่ผมพูดน่ะ ในเมื่อผมไม่ต้องการน่ะ แล้วผมมาพูดทำไม ก็เหมือนก็ยังต้องการอยู่อ่ะ <laughs> ยังอยากดังอยู่ถึงมาพูดอยากให้คนยอมรับ ผมเลยอธิบายด้วยความเมตตานะ ว่า ผมพูดเนี่ยเพราะผมเป็นการยกตัวอย่างสอนคนในเรื่องของให้ลดมานะว่าไม่ต้องไป เผยแพร่พระธรรมเนี่ยไม่ต้องการชื่อเสียงหรอก ผมเนี่ยแหละเอาตัวผมเองเนี่ยแหละเป็นตัวอย่างผมกล้าพูดด้วยความ สัตย์จริงของผมประสบการณ์ของผมเนี่ยผมปฏิบัติมา30 ปี นะเป็นศิษย์ท่านสัตยานารายันโกเอนกา ผมปฏิบัติวิปัสสนามาทำให้ผมเข้าใจชีวิต ว่าผมไม่ต้องการอะไรชื่อเสียงเงินทองลาภยศอะไรมันไม่มีความหมาย ถามว่าอยากรวยไหมอยากทุกคนน่ะมันต้องการความร่ำรวยเพราะอะไรเงินทองมันสำคัญต่อการใช้ชีวิตแต่ว่าเรารวยเนี่ยเราไม่ได้อยากด้วยความโลภ เรามีเงินเราอยากมีเงินเนี่ยเพราะเราจะไปต่อชีวิตผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือสังคม อะไรอย่างเงี้ยนี่คือคอนเซ็ปต์ชีวิตมันเป็นอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าแสวงหากระเสือกกระสนหาเงินด้วยความโลภนั้นไม่ใช่ผม ทีนี้ผมก็พูดว่า ขอชี้แนะด้วยความเมตตาว่าผมเนี่ยเอาโพสต์เนี่ย เจตนาผมไม่ได้ต้องการยกว่าตัวเองเหนือกว่าใคร แต่ท่านก็ยังไม่พอใจ <laughs> ท่านก็ตัดสินผมแต่ผมไม่ว่าอะไรท่านคือผมน้อมรับด้วยความเมตตานะว่า ท่านบอกว่าก็ยังเห็นเนี่ยผมเนี่ยยังอยากดังอยากจะคิดว่าตัวเองอ่ะแน่จริงเจ๋งกว่าคนอื่นอยู่เลย <laughs> ถ้าให้ดีอ่ะ ก็ยกตัวอย่างพระอรหันต์สิหรือพระพุทธเจ้าสิ จะยกทำไมครับตัวอย่างพระอรหันต์พระพุทธเจ้า คนมันเห็นดาดดื่นแล้วครับ ผมถึงบอกว่าผมเอาประสบการณ์ส่วนตัวของผมว่า ความที่ผม ปฏิบัติจนถึงขั้นนั้นแล้วอะขั้นที่ผมมองข้ามโลกธรรมเนี่ย เป็นเรื่องไร้ความหมายสำหรับผม โลกธรรม8มันไม่ได้กินผมแล้วอะ แล้วผมจะต้องการมาโพสต์เนี่ยเพื่อต้องการยอมรับนับถือจากใครผมก็บอกแล้วว่าผมอุตส่าห์อธิบายให้ท่านฟังแล้วว่าผมไม่ต้องการการยอมรับนับถือจากใคร ไม่ต้องการคำชมไม่ต้องคำสรรเสริญไปดูได้คลิปแต่ละคลิปผมอะบางคนไม่มากดไลค์มีคนไม่กดไลค์เลยก็มี ถ้าผมเป็นคนบ้ายอดวิวยอดไลค์ผมต้องหาโฆษณาหาคอนเทนต์หาอะไรต่างๆผมทำโดยจิตใต้สำนึกของผม นะโดยความเป็นครูบาอาจารย์ ผมจบครุศาสตร์ด้วย ผมเรียนครูมาผมเคยเป็นครูมาอะไรต่างๆเนี่ยผมทำตามเขาเรียกตามทำตามเขาเรียกว่าทำตามสำนึกของผม อย่าใช้ว่าสัญชาตญาณนะสัญชาตญาณใช้กับสัตว์ มนุษย์นี่ต้องเรียกว่าตามสำนึก เรามีโอกาสที่จะเผยแพร่ธรรมะเรามีโอกาสที่จะชี้แนะผู้คนแล้วก็ทำ แค่นั้นเองผมไม่ได้ต้องการการยอมรับจากใครฉะนั้นโลกธรรมเนี่ยมันไม่ได้กินผมแล้ว แล้วผมจะคิดว่าผมเหนือกว่าคนอื่นได้ยังไง ต่อให้มีคนมาด่าผมผมก็ไม่โกรธ มาชมผม ผมก็ไม่โกรธเอ้ยไม่ใช่ผมก็ไม่ชื่นชมตอบ ผมก็ไม่เขาเรียกไม่เหลิงอ่ะ คุณจะชมหรือคุณจะด่าผมก็อยู่ตรงกลางเพราะว่าจิตของนักวิปัสสนาคือความสมดุล อยู่ตรงกลางด้วยความอุเบกขา มองโลกอย่างมีสมดุลมองโลกอย่างเข้าใจ นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับท่านสวัสดีครับ